Capture Card ทั้ง 6 รุ่นนี้เนี่ยจะค่อนข้างครบครอบคลุมทุกการใช้งานแล้ว คือโหดจริง ๆ เลยนะครับ เกิดมาสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะเลยนะครับ ตัวนี้จะรองรับ HDMI input สูงถึง 4 ช่องเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นความสุดยอดของ EZCAP รุ่น Quad นะครับ ที่สามารถพ่วงกันได้ และถ้าเราใช้ในรูปแบบ Full HD 1080 เนี่ยจะสามารถดัน frame rate ได้สูงที่สุดถึง สวัสดีครับ ผมไอจาก Aiman Studio ในคลิปนี้ไอจะมารีวิว Capture Card จากแบรนด์ EZCAP ทั้ง 6 รุ่นนะครับ จะมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้น 1,790 ไปจนถึงตัวที่ต่อได้ 4 กล้องนะครับ 14,900 บาท Capture Card ทั้ง 6 รุ่นนี้เนี่ยจะค่อนข้างครบครอบคลุมทุกการใช้งานแล้วไม่ว่าจะเป็นสายถ่ายวิดีโอ stream เกม พอดแคสต์ต่างๆ นานานะครับ ก็จะมีทุกแบบวางอยู่บนโต๊ะนี้แล้วนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า Capture Card ทั้ง 6 รุ่นนี้เนี่ยสามารถนำไปใช้งานได้ทั้งบนระบบ Windows หรือ iOS ก็ได้นะครับ จะมีทั้งรุ่นที่เป็นพอร์ต USB Type A แบบ 3.0 สีฟ้านะ แล้วก็พอร์ตที่เป็น Type C นะครับ ก่อนที่ไอจะไปลง detail ว่าแต่ละตัวเนี่ยต่างกันยังไง ใครจะเหมาะใช้กับแบบไหนให้ตอบโจทย์กับการใช้งาน ไอจะขออธิบายสั้นๆก่อนว่า Capture Card คืออะไรทำไมถึงต้องใช้ด้วยครับ Capture Card ก็คืออุปกรณ์ตัวกลางในการรับสัญญาณภาพและเสียงจากกล้องเข้าสู่คอมพิวเตอร์เพื่อทำการบันทึกหรือว่าไลฟ์สด จริงๆเนี่ยก็รับได้จากทุกอุปกรณ์แหละนะ ที่สามารถส่งสัญญาณภาพและเสียงออกมาได้ผ่าน HDMI ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคอนโซลเกม PS5 หรือว่ากล้องประเภทต่างๆ ที่มี HDMI output เนี่ยสามารถส่งเข้ามาใน Capture Card ได้หมดเลย แต่สำหรับกล้องบางตัวนะครับก็อาจจะสามารถส่งสัญญาณเข้าไปในคอมพิวเตอร์ได้โดยตรงเลย แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ไม่สามารถส่งได้ด้วยความละเอียดที่สูงที่สุดที่กล้องสามารถส่งได้นะครับ ถ้าเทียบกับ Capture Card แล้วเนี่ยก็จะสามารถส่งความละเอียดได้สูงกว่าการส่งจากกล้องเข้าคอมโดยตรงครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จัก Capture Card แต่ละรุ่นกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากตัวแรกตัวที่ถูกสุดก่อนนะครับ จะเป็นรุ่น EZCAP 331 นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะมีลักษณะที่คล้ายกับแฟลชไดรฟ์เลย จะเป็นตัวเล็กๆนะครับ ก็คืออุปกรณ์ชิ้นเดียวไม่มีสายเอามาต่อแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถส่งความละเอียดได้สูงสุดเนี่ยที่ 4K 30 เฟรม หรือถ้าจะใช้ในความละเอียดที่ Full HD 1080 เนี่ยก็จะสามารถดัน frame rate ได้สูงที่สุดที่ 120 เฟรมเลยครับ เอาไปถ่ายวิดีโอทั่วไปก็ได้ หรือเอาไปใช้ stream เกมเนี่ยก็จะสามารถแสดงภาพลื่นไหลเนี่ยได้ค่อนข้างสูงเลยครับ ที่ปลายด้านหนึ่งเนี่ยก็จะมีช่องสำหรับรองรับ HDMI input เข้ามานะครับ จากกล้องหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเสียบเข้ามาที่ช่องนี้ได้เลย และปลายอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพอร์ต USB 3.0 นะครับ จะเป็นสีฟ้าแบบนี้สำหรับเสียบที่คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กก็จะสามารถใช้งานได้เลย เป็นอุปกรณ์ตัวเล็กๆนะครับ พกพาง่ายใช้งานสะดวก ถัดมาครับจะเป็นรุ่น EZCAP 333 ตัวนี้จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวแรกนิดนึงนะ ถ้าเทียบกับฝ่ามือ จะมีราคาที่แพงขึ้นมาอยู่ที่ 3,990 บาท พูดถึงความละเอียดหรือ resolution นะครับสำหรับตัว 333 ตัวนี้เนี่ยจะไม่ต่างจากตัวแรก 331 เลยนะครับ ก็คือสามารถส่งความละเอียดได้สูงสุดที่ 4K 30 เฟรม หรือถ้าจะใช้ในรูปแบบ Full HD 1080 เนี่ยก็จะได้ความลื่นไหลสูงที่สุดที่ 120 เฟรมเลยครับ ก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อที่มากขึ้นนะครับ สังเกตในพอร์ต Input นะครับจะสามารถรับกล้องได้ 1 ตัวเป็น HDMI Input เข้ามา 1 ช่อง แล้วก็จะมีอีกช่องหนึ่งเป็น HDMI Output นะครับสามารถแสดงภาพออกจอได้อีกจอหนึ่งจะแสดงภาพออกจอได้อย่างเดียวนะ ไม่สามารถเอาไปต่อกับคอมพิวเตอร์ได้ พอร์ตสำหรับต่อเข้าคอมพิวเตอร์นะครับก็จะเป็นพอร์ต Type C ที่อยู่ด้านขวาสุดตรงนี้ เขาก็จะมาพร้อมกับสายตัวนี้นะครับที่ปลายด้านหนึ่งเนี่ยก็จะต่อ Type C ที่ Capture Card ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นพอร์ต USB Type A แบบ 3.0 สีฟ้านะครับสามารถต่อคอมพิวเตอร์ได้เลย หรือจะเอาไปต่อในช่อง USB-C ก็ได้นะครับเขาจะมีตัวแปลงมาให้เรียบร้อย ก็ต่อได้ทั้ง 2 รูปแบบเลยครับ อีกด้านหนึ่งของ Capture Card นะครับก็จะมีช่องแจ็ค 3.5 อีก 3 ช่อง ทั้ง 3 ช่องนี้ทำอะไรได้บ้าง ช่องซ้ายสุดที่เป็นสัญลักษณ์ไมค์ตรงนี้นะครับจะสามารถนำไมโครโฟนที่เป็นพอร์ตแจ็ค 3.5 เนี่ยที่เป็นแบบ 2 ขีด ไม่ว่าจะเป็นไมค์ wireless หรือไมค์สตูดิโอก็นำมาเสียบที่ช่องนี้ได้ครับ ถัดมาที่เป็นสัญลักษณ์หูฟังนะครับ อันนี้จะเป็นช่องสำหรับมอนิเตอร์เสียงได้แบบเรียลไทม์เลยนะครับ เราเอาหูฟังที่เป็นสายแจ็คมาเสียบที่ช่องตรงกลางก็สามารถฟังเสียงที่ผ่านเข้ามาจากอุปกรณ์ที่เสียบเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามีเสียงเข้ามาด้วย ก็จะสามารถดักฟังได้ยินณที่จุดนี้เลยนะครับ ช่องขวาสุดช่องที่ 3 นะครับที่เป็นสัญลักษณ์เมโลดี้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่อง Line In นะ เราสามารถนำมือถือหรือเครื่องเล่นเสียงนะครับต่อสายแจ็คเข้ามาที่ช่องนี้เนี่ยเพื่อเอาเสียงเข้ามาในระบบได้อีกช่องหนึ่งครับ และนี่ก็คือ Capture Card รุ่น EZCAP 333 นะครับ เป็นตัวสเปคที่ถัดขึ้นมา เป็นตัวกลางๆที่จับต้องได้แล้วก็น่าใช้งานนะครับ มีความเสถียรมีความแน่นอน ถัดมาตัวที่ 3 นะครับ ตัวนี้จะเป็น EZCAP รุ่น 316 Duo สามารถต่อกล้องเข้ามาได้ 2 Input เลยนะครับ HDMI ตรงนี้นะฮะ อย่างที่เห็นเลย เราจะเอากล้อง 2 ตัวเนี่ยมาต่อก็ได้ หรือเอากล้องสลับกับมือถือ หรือกล้องตัวหนึ่งแล้วก็คอมพิวเตอร์เครื่องเล่นเกมอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็สามารถทำได้สำหรับความละเอียดสูงสุดที่สามารถส่งออกเข้าไปยังคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 4K 30 เฟรม แต่ถ้าใช้ในรูปแบบ Full HD 1080 เนี่ยก็จะดัน frame rate ได้สูงที่สุดที่ 60 เฟรมครับ ข้อแนะนำสำหรับการใช้รุ่นนี้นะครับ ก็คือถ้าเราใช้ในรูปแบบ 4K พร้อมกันทั้ง 2 Input เนี่ยอาจจะทำให้ภาพที่ส่งออกไปยังคอมเนี่ยเกิดอาการกระตุกไม่ลื่นไหลได้ อันนี้อาจจะขึ้นอยู่กับพอร์ตที่เราใช้งานด้วยนะครับ ว่าเราเสียบเข้าไปในช่อง USB 3.2 หรือเปล่า ถ้าช่อง USB ที่คอมพิวเตอร์สามารถรองรับความเร็วสูงเนี่ยก็อาจจะทำให้การเชื่อมต่อ 4K 2 กล้องเนี่ยอาจจะลื่นไหลก็ได้นะ แต่ถ้าเราต่อกล้องแค่ 1 Input เนี่ยเราใช้ที่ 4K 30 เฟรมตรงเนี้ยจะไม่มีปัญหาเลยนะครับ สามารถใช้ได้ปกติ แต่ถ้าเราใช้งานแบบ Full HD 60 เฟรมทั้ง 2 กล้องพร้อมกันเนี่ยจะใช้ได้อย่างลื่นไหลไม่กระตุกเลยนะครับ EZCAP 316 Duo ตัวนี้นะครับจะมีราคาอยู่ที่ 5,990 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะซื้อ Capture Card ตัวเดียวสามารถต่อกล้องได้ 2 ตัวเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าสำหรับงานที่เราต้องการ 2 Input นะครับ ลักษณะของ Capture Card ก็จะมีขนาดเล็กเรียวยาวนะครับ แล้วก็มาพร้อมสายที่ถอดแยกจากกันไม่ได้ พอร์ตเชื่อมต่อคอมเนี่ยก็จะมีมาให้ทั้ง 2 หัวนะ ทั้งพอร์ต USB Type A แล้วก็แปลงเป็น USB Type C นะครับ สามารถต่อได้ทั้ง 2 ระบบเลย มาถึงตัวที่ 4 นะครับ จะเป็นรุ่น EZCAP 360 Game Dock ตัวนี้จะมีราคา 5,990 บาท เท่ากับตัวที่ 3 เมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยโหดจัดนะครับ จะมีความแตกต่างออกมา เขาผลิตมาให้เหมาะสมกับเกมเมอร์มาก ๆ เลยนะครับ ถ้าเราเสียบเข้าคอมเนี่ยก็จะมีไฟ RGB ขึ้นมาที่แถบนี้ ส่วนที่เด็ดของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ Resolution และ Frame Rate ที่มีมาให้นะครับ สูงสุดที่ 4K 60 เฟรม อันนี้เป็นตัวแรกนะครับ ถ้าเทียบกับตัวที่ผ่านมาที่สามารถส่งความละเอียด 4K ที่ 60 เฟรมได้ ถือว่าแจ๋วมาก ๆ เลย และถ้าเราใช้ในรูปแบบ Full HD 1080 เนี่ย จะสามารถดัน frame rate ได้สูงที่สุดถึง 240 เฟรมเลยนะครับ คือโหดจริง ๆ เลยนะครับ คือแบบลื่นมากเลย เกิดมาสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะเลยนะครับ พูดถึงขนาดของเขาเนี่ย ก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่กว่า Capture Card ทั่วไปแหละ จะคล้ายๆกับโมเด็มอินเทอร์เน็ตเล็ก ๆ อันนึงเลยนะครับ แต่เราก็คงไม่ได้แบกไปใช้ไปถูกต้องไหมครับ แล้วก็วางไว้เฉยๆบนโต๊ะเนี่ยแหละแล้วนอกนั้นเนี่ยก็จะมีพอร์ตสำหรับเชื่อมต่ออีกค่อนข้างหลายช่องเลยนะ มาดูที่พอร์ตแรกกัน ซ้ายสุดนี้จะเป็นช่อง USB-C ตรงนี้สำหรับต่อสายที่เขาแถมมาให้นะครับ จากตัว Capture Card เข้าสู่คอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อส่งสัญญาณไปบันทึกหรือไลฟ์สด จะเป็นหัวที่สามารถแปลงได้นะครับ จะใช้ในพอร์ต USB Type A ที่เป็นช่องสีฟ้า 3.0 หรือจะเป็นช่อง Type C ก็ได้สามารถเสียบได้ทั้ง 2 ระบบครับ ช่องถัดมานะครับก็จะเป็นช่อง HDMI output นะครับ ก็คือสามารถต่อออกจอได้อีกจอหนึ่ง แล้วก็จะเป็นช่อง HDMI input นะครับ อันนี้เอาไว้รับสัญญาณภาพและเสียงจากอุปกรณ์กล้องหรือต่างๆเนี่ยเข้ามา ถัดมาช่องแจ็ค 3.5 ตรงนี้ที่เขียนว่า headset เนี่ยก็จะรองรับการต่อหูฟังเพื่อมอนิเตอร์เสียงได้นะครับ แล้วก็ช่องสุดท้ายขวาสุดเป็นช่อง Line In สำหรับต่ออุปกรณ์เสียงเนี่ยเข้ามาได้นะครับในระบบ อันนี้ก็ค่อนข้างเต็ม steam เหมือนกันเหมือนกับรุ่นที่ 2 ตัวนี้นะครับ จะสามารถต่ออุปกรณ์ได้หลากหลายคล้ายๆกันครับ แต่ต่างกันตรงที่ resolution ที่มาพร้อมกับ frame rate ที่ค่อนข้างสูงมากเลย อันนี้ก็จะเน้นๆสำหรับเกมเมอร์นะครับ ถัดมาครับจะเป็น EZCAP รุ่น 361 Duo ตัวนี้เนี่ยจะมีความต่างจากรุ่น Game Dock เมื่อกี้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะ คือเพิ่มมาอีก 2,000 เนี่ยจะสามารถต่อได้อีก 1 Input นะครับ คือเขาเป็น Capture Card ที่ต่อได้ 2 Input แล้วก็จะมีความโหดเรื่อง frame rate ที่ใกล้เคียงกับตัวเมื่อกี้นะครับ จะต่างกันนิดหน่อยเองสำหรับความละเอียดต้องบอกอย่างนี้ครับ ทั้ง 2 ช่อง Input HDMI เนี่ยจะให้ความละเอียดส่งออกไปเนี่ยไม่เท่ากันสำหรับ HDMI port ที่ 1 นะครับจะส่งความละเอียดได้สูงที่สุดที่ 4K 30 เฟรม ในขณะที่ตัว Game Dock เมื่อกี้จะได้ 4K 60 ใช่ไหม ตัวนี้จะลดเหลือ 30 เฟรม แต่ถ้าเราลดความละเอียดลงมาเหลือ Full HD 1080 เนี่ย ก็จะสามารถดัน frame rate ได้สูงที่สุดที่ 240 เฟรมนะครับ อันนี้ก็จะเทียบเท่ากับตัว Game Dock ได้เลย คือลื่นมากๆ คือเอาไปใช้stream เกมแบบลื่นๆได้เลยนะครับ Full HD 240 เฟรมเนี่ย แต่พอร์ตที่ 2 ครับ ก็จะสามารถส่งความละเอียดสูงที่สุดได้แค่ Full HD ที่ 60 เฟรมเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องประยุกต์ใช้นะครับ พอร์ตที่ 2 อาจจะใช้สำหรับต่อกล้องที่ Full HD 60 แล้วก็พอร์ตแรกเนี่ยอาจจะใช้ต่อเล่นเกมเข้ามาก็ได้ ได้ที่ Full HD 240 เฟรม แล้วก็จะมีอีก 2 ช่องที่เป็นแจ็ค 3.5 ตรงนี้จะเป็นช่อง Line In นะครับ สามารถนำเสียงต่างๆเนี่ยส่งเข้ามาในระบบได้อีกเช่นกันครับ หันมาอีกด้านหนึ่งนะครับ จะเจอกับช่อง USB Type C เขาจะมีสายแถมมาให้อีกเช่นกันนะครับ ต่อ Type C ที่ด้านนี้ และอีกปลายด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็น USB Type A แบบ 3.0 ไม่มีหัวแปลงเป็น Type C นะครับ จะรองรับ Type A แค่พอร์ตเดียวเท่านั้นครับ ราคา 7,990 บาท แพงกว่าตัว Game Dock อีก 2,000 นะครับ ก็จะต่อได้ 2 Input เลยครับผม มาถึงตัวสุดท้ายรุ่นท็อปนะครับ ตัวนี้จะมีชื่อรุ่นว่า EZCAP Quad นะฮะ ตัวนี้จะรองรับ HDMI Input สูงถึง 4 ช่องเลยนะฮะ แล้วก็เขายังมีฟังก์ชันซ่อนเร้นอีกเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวจะมาดูพร้อมๆกันนะครับ พูดถึงขนาดนะครับ ก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะ ถ้าเทียบกับฝ่ามือแบบนี้ แล้วน้ำหนักก็ถือว่าใช้ได้เลย วัสดุเป็นโลหะค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ใช้ได้ต่อเนื่องทั้งวันไม่มีปัญหาเลยนะครับ เพราะว่ามีพัดลมในตัวแล้วก็มีช่องระบายอากาศด้วยครับ ตัวนี้ต้องบอกว่า resolution นะครับจะต่างกันอยู่ 2 แบบก็คือพอร์ตที่ 1 กับพอร์ตที่ 3 เนี่ยจะส่งความละเอียดได้สูงที่สุดที่ 4K 60 เฟรม และถ้าลดลงมาเหลือ Full HD 1080 เนี่ยก็จะได้frame rate สูงสุดที่ 60 เฟรมครับ ในขณะที่พอร์ตที่ 2 กับพอร์ตที่ 4 เนี่ยจะส่งความละเอียดได้สูงที่สุดแค่ Full HD ที่ 60 เฟรมเท่านั้นครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดของเขานะครับสำหรับพอร์ตที่ใช้ต่อเข้าคอมพิวเตอร์นะครับก็จะเป็นพอร์ต Type C แบบ Thunderbolt นะฮะจะมาพร้อมสายของเขานะฮะแบบหนามากเป็นสาย C to C นะครับแล้วก็จะต่อที่ช่อง Type C ที่อุปกรณ์ แล้วก็ไปต่อที่คอมพิวเตอร์นะครับสำหรับพอร์ต Thunderbolt ที่มีสัญลักษณ์ฟ้าผ่า ก็จะสามารถส่งข้อมูลแบบความเร็วสูงได้เลยนะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยต้องนำสัญญาณภาพและเสียงจากอุปกรณ์ทั้ง 4 พอร์ตเนี่ยแล้วส่งเข้าคอมพิวเตอร์พร้อมกันทั้ง 4 ตัว ที่คอมพิวเตอร์ที่เราเสียบเข้าไปเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ขึ้นมาแยกจากกัน 4 อุปกรณ์เลยนะครับเป็น 4 ซอสเลย เราก็สามารถจัด layout ให้มีภาพจากกล้องเนี่ย4ภาพบนหน้าจอขึ้นมาพร้อมๆกันก็ได้ หรือจะจัดแบบบางภาพเล็กบางภาพใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถจัดวาง layout ได้อิสระเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการต่ออุปกรณ์กล้องเข้ามาในคอมหลาย ๆ Input นะครับ ถ้าเทียบกับ switcher ที่ต่อได้ 4 Input เนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันในบางเรื่องเนอะในขณะที่ switcher เนี่ยเราต่อเข้ามา 4 Input สำหรับอุปกรณ์ที่เห็นในคอมพิวเตอร์เนี่ยจะขึ้นมาแค่ซอสเดียว หรือว่าอุปกรณ์เดียวนะครับ ที่อาจจะขึ้นเต็มจอหรือขึ้นเป็น Picture in Picture แล้วแต่ฟังก์ชันของ switcher ที่สามารถทำได้ แล้วเราก็กดสลับภาพผ่าน switcher ได้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นความสะดวกในอีกแบบหนึ่งเหมาะกับการใช้live stream ที่สลับภาพแบบเต็มจอเนาะแต่ตัว Capture Card EZCAP Quad รุ่นนี้นะครับ มันก็จะต่างกันนะฮะ คือในคอมพิวเตอร์ของเราก็จะเห็นเป็น4ซอสแยกอิสระจากกันสามารถจัด layout ได้ ถ้าเราต้องการสลับภาพเนี่ย เราก็ต้องไปสร้าง scene แยกจากกัน4 scene เนาะ แล้วก็ตั้งคีย์ลัดในคีย์บอร์ดนะครับ อาจจะเป็นคีย์บอร์ดไร้สายก็ได้เป็นตัวเลข 1 2 3 4 แล้วก็สามารถสลับภาพได้เหมือนกัน โดยการกดผ่านปุ่มบนคีย์บอร์ดอย่างนั้น ก็จะเป็นการประยุกต์ใช้ที่สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน แล้วแต่ว่าเราจะใช้งานแบบไหน Capture Card EZCAP Quad ตัวนี้นะครับยังสามารถเอาไปใช้แบบพ่วงกันได้อีกนะ คือหมายความว่าถ้าเรามีอุปกรณ์ตัวเนี้ย2ตัว เราก็สามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 8 Input เลย ก็คือจะมีตัวละ 4 Input ใช่ไหมครับ คือเราก็จะนำสาย Thunderbolt ที่เป็น Type C นะครับ ต่อจากช่อง Type C ที่อุปกรณ์เนี่ยช่องที่ 2 มายังช่อง Type C ช่องที่ 1 ของอุปกรณ์ตัวที่ 2 แล้วเราก็นำสาย Thunderbolt ที่เป็น Type C เนี่ยต่อจากช่องที่ 2 ไปยังคอมพิวเตอร์ มันจะเป็นการรวมกันครับ ระหว่าง Capture Card ทั้ง 2 ตัวเนี่ย 8 Input เข้าไปยังคอมพิวเตอร์ โดยใช้สายแค่เส้นเดียว อันนี้ก็จะเป็นการ mix รวม Input ได้แบบสูงที่สุดถึง 8 ตัวเลยนะครับ แต่ข้อแม้นะครับคือจะต้องเป็นสาย Thunderbolt เท่านั้นนะครับ จึงจะสามารถส่งสัญญาณความเร็วสูงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสุดยอดของ EZCAP รุ่น Quad นะครับ ที่สามารถพ่วงกันได้สำหรับ EZCAP Quad ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเดียวที่ถ้าจะใช้งานแล้วเนี่ยจะต้องต่อไฟเลี้ยงด้วยนะครับ เขาจะมีปลั๊กไฟมาให้ต่อเข้าที่พอร์ต DC ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ต่อปลั๊กไฟบ้านด้วย เพื่อเลี้ยงไฟตลอดการใช้งานนะครับ ในราคาแค่ 14,900 บาทเท่านั้นเอง มันก็จะเป็นอีก solution หนึ่งสำหรับคนทำ live stream เนาะในสเกลใหญ่ที่อาจจะมีกล้องหลายตัว หรือ Input ภาพจากแหล่งต่างๆเนี่ยอีกหลาย Input นะครับ ก็อาจจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการเชื่อมต่อในระบบได้ครับสำหรับใครที่กำลังมองหา Capture Card ดีๆ ราคาคุ้มค่าสักตัวหนึ่งไอก็แนะนำเป็นแบรนด์ EZCAP ตัวนี้เลยนะครับ ได้มาตรฐานผลิตมาครบทุกรูปแบบเลยนะครับ ทุกสไตล์เลยตั้งแต่ตัวเริ่มต้น 1,790 ถึงตัวที่ต่อได้ 4 Input 14,900 บาท ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้ก่อนได้ที่ร้าน Aiman Studio นะครับ เปิดทุกวัน search map มาได้เลย นอกนี้ไอก็ยังมีบริการจัดเซตสตูดิโอสำหรับถ่ายภาพถ่ายวิดีโอและ live stream อย่าลืมกดติดตามไอเพื่ออัปเดต gadget และสาระดีๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ